บูมสามีเบเบ้ชีวิตหลังแต่งงาน ทะเลาะกันต้องแยกกินข้าว สามีเบเบ้เผยเรื่องทะเลาะกันบ่อย ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานหกปีเรียกได้ว่าสาวเบเบ้แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจกันเลยทีเดียว รอก็แต่เจ้าตัวเล็กเมื่อไรจะมาสร้างความสุขให้เพิ่มขึ้นไปอีกแฟนๆจะได้ตามไปกระหน่ำกดไลค์เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานอย่างเบเบ้ธัญชนกฤทธินาคาและบูมสุธีบวรวณิชหลังจากทั้งคู่คบกันก็ตกลงสร้างครอบครัวแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันอย่างเป็นทางการแล้วโดยเราจะเห็นโมเมนต์ภาพคู่อยู่บ้างแต่ที่แน่ๆเราเห็นหุ่นของสาวเบเบ้ที่เป็นผลมาจากการออกกำลังกายและคุมอาหารล่าสุดหนุ่มบูมได้เปิดใจเล่าเรื่องราวที่ทะเลาะกันเรื่องกินผ่านรายการสามแซ่บโดยบอกว่าเคยมีแบบทะเลาะกันเรื่องกินเฉยๆอะครับบางทีผมอยากกินนู่นกินนี่แบบปกติบ้างแต่เขาไม่ทานทอดทานมันเลยหนุ่มกรรชัยเสริมว่าเราก็รู้สึกอยากกินข้าวหมูกรอบเราก็อยากกินแต่เขาบอกไม่กินหนุ่มบูมบอกว่าใช่ใช่เราแก้ปัญหาโดยการผมก็ไปชวนเพื่อนแยกกันทาน